เอาละครับเป็นช่วงเปิดกล้อง2คิววันนี้เนี่ยต้องขออนุญาตแจ้งให้ทราบก่อนก็คืออย่างนี้ครับ เนื่องด้วย น้องเฟรมไม่ได้อยู่ผมพอดีผมอยู่ในหมวดของผู้เสี่ยงครับผมกำลังเก็บตัวเองกักตัวเองอยู่นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับแต่ว่ามันก็ประมาณ อาทิตย์กว่าแล้วนะครับก็ยังไม่ชัวร์นะครับก็คือ มีการเลื่อนในการสัมภาษณ์ในส่วนของจริงๆผมจะไปบุก on tour ครับจะ on tour ไปที่ Niche Q นะครับก็ต้องขอเลื่อนไปก่อนนะครับเพราะว่าดูเหมือนว่า เดี๋ยวเราจะไม่ปลอดภัยจะไปแพร่เชื้อหรือเปล่าถ้าเกิดผมเป็นขึ้นมานะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับก็ระมัดระวังตัวเองไว้ก่อนแล้วก็คนรอบข้างนะครับก็ต้องเลื่อนไปก่อนเพราะนัดจริงๆเป็นวันที่11นี้นะครับก็เลยไม่ได้โฆษณาไม่ได้โปรโมทนะครับก็ถือว่าต้องเลื่อนไปก่อนนะครับแล้วเผอิญนะครับอาจารย์กุ้งเองนะครับที่ Niche Q เนี่ยอาจารย์กุ้งก็จะมีงานยุ่งอยู่ตลอดเอาเป็นว่าอาจจะต้องผัด Niche Q ไปก่อนนะครับเราอาจจะต้องหลังจากสงกรานต์แล้วเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะไปที่ไหนนะครับในช่วง on tour นะครับก็เราจะ on tour ไปตามค่ายคิวนะครับให้คุณได้รู้จักนะครับผลิตภัณฑ์รู้จักเจ้าของวิสัยทัศน์ของเจ้าของนะครับว่า มีวิสัยทัศน์ยังไงในการทำไม้คิวนะครับมีวิสัยทัศน์ยังไงในการนำเสนอไม้คิวให้กับลูกค้าหรือว่าผู้ที่มาซื้อบริการมาซื้อบริการมันนั่นพูดอย่างนี้ได้ไงวะ มาซื้อไม้คิว นะครับมาซื้อไม้คิวนะครับว่าคุณนำเสนออะไรนะครับแล้วก็ตั้งใจขายอะไรนะครับในเรื่องของคุณภาพของไม้คิวนะครับเป็น วิสัยทัศน์ของทางเจ้าของเราก็จะไปชมกันครับไปสอบถามกันนะครับไปคุยกันไปทำความรู้จักกันนะครับคุณจะได้รู้จัก มากขึ้นมีข้อมูลในการเลือกซื้อไม้คิวมากขึ้นนะครับเดี๋ยวติดตามกันหลังสงกรานต์นะครับ ส่วนช่างแชร์เดี๋ยวผมจะมาทักทายก่อนนะครับสวัสดีคุณธีรวุฒิครับนะครับ สวัสดีสงกรานต์ด้วยสงกรานต์นะครับปัญหาเรื่องการซ้อมของคุณเนี่ยผมบอกเลยซ้อมอย่างที่ผมบอกว่าซ้อมโต๊ะอย่างหนึ่งไปแข่งอีกอย่างหนึ่งก็ลำบากหน่อยนะครับการใช้ลงแว็กซี่นะครับลงอะไรที่ลูกเพื่อให้ลื่นขึ้นจริงๆมันก็ช่วยได้นะสงกรานต์แต่ว่า สถานการณ์จริงจริงๆคุณจะต้องไปซ้อมโต๊ะแข่งขันก่อนนะครับเพื่อไปเรียนรู้โต๊ะก่อนสักวันสองวันนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับคุณควรจะไปซ้อมที่โต๊ะที่แข่งขันนะครับ ว่า feeling ของที่นั่นเป็นยังไงเพื่อปรับสภาพนะครับอย่างน้อย 2-3 ครั้งนะครับแต่ถ้าคุณซ้อมอย่างที่คุณซ้อมตลอดเลยไปแล้วไปแข่งเลยเนี่ย มันก็ลำบากแต่เผอิญคุณอยู่ในใกล้ในจังหวัดนั้นนะฮะแต่ว่าอาจจะยากหน่อยสำหรับคนที่ต้องเดินทางข้ามจังหวัดไปแต่ส่วนใหญ่นะครับนักกีฬาที่ไปแข่งตามโต๊ะเขาจะไปล่วงหน้ากันก่อนเพื่อไปซ้อมที่นั่นนะครับไปเรียนรู้นะครับว่าที่โต๊ะแข่งขันเขา เป็น feel ไหนนะครับอันนี้ผมแนะนำสงกรานต์นะ ว่าแต่การที่คุณเอาแว็กซี่มาทาลูกเนี่ยจริงๆมันก็ช่วยได้นะครับก็ช่วยได้ ทาลูกขาวแต่ว่าก็อย่ามากเกินไปเพราะไม่งั้นมันหลอกครับคุณจะแทงยากนะครับแทงแล้วแป๊กนะครับ ก็ ต้องเช็ดไม่ต้องมากนะครับแล้วก็ ลองดูครับว่ามันหลอกคุณแค่ไหนนะครับแล้วก็ลองไปซ้อมโต๊ะที่มารุสมะก็ได้นะครับลองไปจับ feel นั้นบ่อยๆนะครับเพราะว่าโต๊ะที่คุณซ้อมเนี่ยมันอาจจะไม่มีทั้งแอร์นะครับผ้าก็ไม่เหมือนนะครับเหมือนแค่ลูก แต่ลูกอ่ะมันหลอกได้นะครับเพราะฉะนั้นมันหลอกได้แต่เวลาคุณทอนน้ำหนักเนี่ยก็ต้องคุมระยะชักดีๆนะครับ ก็ลองดูครับสวัสดีคุณเบสด้วยสวัสดีคุณสลาวุธด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าการย้ายวันของเราอาจจะมีผลหน่อยนะครับเพราะว่าบางคนก็ยังรู้บ้างไม่รู้บ้างนะครับยังไงก็ฝากแชร์กันหน่อยฝากแนะนำหน่อยนะครับเพราะว่าลองเปลี่ยนดูครับเพราะว่าวันอาทิตย์ดูเหมือนว่าเราจะมีปัญหานะครับแต่ถ้าว่าย้ายมาไม่ดีเราก็ย้ายกลับนะครับก็เดี๋ยวเราจะหาวันที่ดีนะครับอาจจะเป็นวันเสาร์วันนี้ผมลองดูก่อนนะครับเพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่างนะครับว่าเราจะทำยังไงให้อยู่ตรงกลางให้ดีที่สุดนะครับเพราะว่าดูตารางการแข่งขันแล้วมันฟิต เป๊ะมาเลยแล้วก็ลงชิงวันอาทิตย์ทุกทีนะครับก็เขาจะชิงกันวันอาทิตย์แหละวัน Family Day นะครับ มันก็เลยเหมือนว่า เราพยายามที่จะ หาช่องว่างให้เจอนะครับเพราะว่าทำรายการมาครึ่งปีกว่าแล้วนะครับก็ยังถือว่ายังไม่ประทับใจตัวเองในเรื่องของช่องว่างตารางการแข่งขันครับออกมาแล้วเนี่ยมันโดนวันอาทิตย์ทุกทีนะครับเราก็ต้องยอม นะครับเอาละส่วนในเรื่องของการแชร์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมรวบ ผมขออนุญาตเก็บไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าวันนี้ไม่มีคนทั้งน้องเฟรมไม่ได้อยู่กับผมนะครับ แต่ทุกๆคนเข้าใจอ้าวสวัสดีคุณวัดครับ นะครับสวัสดีนะครับ ใครที่ มีคำถามนะครับหรือว่าอยากจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ Snooker นะครับก็อาจจะมาเจอกันในวันพุธก็ได้ที่เพจของโวเคนนะครับรู้รอบไม้นะครับซึ่งเป็นคอนเทนต์ที่ผมทำแยกขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้สนทนากันคุยกันนะครับมีปัญหาเรามาคุยมีต้องการคำแนะนำอะไรผมก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับก็ลองดูครับแล้วก็มีความรู้อะไรผมก็จะเก็บมาฝากมาเล่าให้ฟังนะครับว่าปัญหานะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ย หลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นกับการเล่น Snooker เนี่ยมันมีตัวแปรมันหลายสิ่งบางท่านก็ไม่ทราบบางท่านก็ทราบนะครับบางคนก็รู้มากรู้น้อยนะครับการอากาศชื้นจริงๆอากาศชื้นส่งผลมากนะครับ นัก Snooker กลัวมากนะครับถ้าแทงเป็นเพราะว่า มันมีผลกับการออกคิวนะครับมีผลกับการแทงมีผลกับการคุม น้ำหนัก คุมขาวนะครับเพราะฉะนั้นมันต้องเริ่มต้นตั้งแต่การเลือกโต๊ะเลยนะครับเพราะฉะนั้นแต่เวลาไปแข่งคุณเลือกไม่ได้อยู่แล้วเขากำหนดมายังไงแต่เวลาคุณไปซ้อมไปเล่นนะครับคุณสามารถเลือกได้ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับเลือกโต๊ะนะครับที่จะซ้อมแล้วก็ต้องไม่ต้องมาหงุดหงิดช่วงเวลาอากาศมันเปลี่ยนก็คือช่วงค่ำๆอย่างที่ผมบอกนะครับก็ลองดูครับหรือว่าไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ ให้เลือกช็อค CC ไหนมาดูที่คอมเมนต์กันหน่อย ว่าจังไดเดอร์ เดี๋ยวนะ ให้เลือกช็อค CC กับช็อคโทมพี่ใช้อะไร เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมไม่พาดพิงนะครับ เคยลองแล้วแต่ว่า อันนี้ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ ว่าคุณชอบอะไร แต่ว่า เวลาช็อคมันฝนไม่ติดเนี่ยมันก็เกิดขึ้นได้นะครับผมเองผมยังไม่เคยลอง CC นะ แต่โทมเนี่ยผมลองแล้วนะครับผมไม่ประทับใจเท่าไหร่แต่หลายท่านก็ F ก็ใช้นะครับผมก็บอกตรงว่าก็แล้วแต่ชอบนะครับสำคัญครับว่าฝนแล้วมันติดแล้วไม่เลอะขาวเยอะอย่างเงี้ยครับนะครับสำคัญตรงนั้นนะครับ คุณธีรวุฒิเนี่ยผมไม่เคยใช้ CC ผมเลยตอบไม่ได้นะครับอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ สงกรานต์ว่าไง มันไม่ขึ้นอ่ะ อันนี้คุณ วัดนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ซ้อมนะครับ Snooker เนี่ยถ้าคุณจะเก่งเนี่ย คุณไม่มีทางเลยที่จะไม่ซ้อมแล้วเก่งเห็นไหมครับพี่สุขเจริญผลนะครับพี่สุขแกเป็นคนที่ซ้อมหนักนะครับแล้วก็เล่นออกมาได้ดีครับคงเส้นคงวานะครับไปเดินสายคือผมเห็นมากะตาแล้วครับว่าการแทงอีกฝ่ายคู่ต่อสู้แทง 4-5 แดงหมดเป็นเรื่องปกติสำหรับแกนะครับแกก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับถึงเวลาแกก็แทง6แดงหมด2เกมเลย2เกมสุดท้ายผมเห็นมากะตานะครับโดนมาด้วยนะครับ <laughs> นะครับก็มีส่วนนะครับ ก็ถือได้ว่าการซ้อมนะครับสำคัญการฟิตซ้อมนะครับการดูแลเอาใจใส่ในการซ้อมวินัยในการซ้อมนะครับสลาวุธดีขึ้นไหม ฮะ ดีขึ้นไหมสลาวุธนะครับบอกว่าโต๊ะมันรูใหญ่ที่ซ้อมอยู่นะครับ เอาละ วันนี้ก็ถือได้ว่า เป็นอีกหนึ่งวันที่ ผมเองก็ เตรียมตัวนะครับจริงๆแล้วแบบว่าก็ กำลัง เคลียร์ตัวเองอยู่นะครับเพราะตัวเองเนี่ย เผอิญนะครับปลายเดือนที่แล้วไปอยู่ในหมู่เสี่ยงนะครับซึ่ง ก็กำลังคิดอยู่ครับว่า จะต้องอีกกี่วันนะครับ หลังสงกรานต์ครับนะครับเพราะว่าผมต้องเคลียร์ตัวเองก่อนว่าในสถานการณ์ยังไงมีข่าวอะไรผมจะอัปเดตให้ทราบกันทางเพจของเส้นทางนักกีฬา Snooker ครับเพราะว่า ต้องรอดูว่าผมสามารถออกไปได้หรือยังนะครับ <laughs> คือถ้าเกิด ไปตรวจอันจริงๆก็คือผมอยู่กับคุณแม่นะครับมันเหมือนกับว่าผมต้องไปตรวจพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้จะไปตรวจแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่มา8-9 วันแล้วนะครับ กลับเก็บตัวเองมา 8-9 วัน ก็ยังไม่สบายใจนะครับเพราะว่าห่วงว่าจะ เพราะว่าอยู่กับคุณแม่ก็ ตอนนี้ก็ห่างๆกันอยู่นะครับ เอาละ ก็มีโครงการดีๆอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็อยากจะให้ทุกท่านฝากไว้นะครับฝากไว้ให้ทุกท่านได้เผื่อมีลูกมีหลานนะครับอยากจะ เล่นสนุกอยู่ก็ กระจายข่าวกันไปนะครับเอาละวันนี้ ใช้เวลาเท่านี้ดีกว่านะครับ วันนี้อุปกรณ์ก็เสียด้วยนะครับเพลงเปิดไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยด้วย นะครับก็ แก้ปัญหากันไปนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณครับขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับขอบคุณโตโยไทยครับขอบคุณแพรไม้ฟู้ดการ์เด้นขอบคุณโคยคิชิฟิชฟาร์มนะครับแล้วก็ขอบคุณThe Hunter Club Snooker ครับนะครับขอบคุณ4x4 ขอบคุณฟีโน่ครับขอบคุณเกื้อกูล Snooker นะครับ แล้วก็ขอบคุณชบาครับนิชคิวนะครับเอเชียคิวอิมเพชั่นคิว นะครับ Live Q นะครับแล้วก็ UK Snooker Shop รวมทั้ง Q Sport Thailand แล้วก็ Snooker Cheer ครับนี่คือ ผู้สนับสนุนรายการของเราครับขอขอบคุณไว้ตรงนี้ครับ เอาละ วันนี้ชั่วโมงกว่าโอเคใช้เวลาได้ดี นะครับ เอาละ วันนี้หมดหน้าที่หมดเวลาแล้วนะครับผมกับน้องเฟรมนะครับก็ ลาคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับขอบคุณครับที่ติดตามกันจนถึงรายการในช่วงท้ายตรงนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับ หลังสงกรานต์เจอกันครับนะครับเพราะว่าช่วงสงกรานต์ผมงดไลฟ์นะครับเพราะว่ามันตรงกับวันพฤหัสบดีพอดีนะครับช่วงสงกรานต์เราหยุดเราจะมาเจอกันนะครับ วันที่22แต่ถ้าเกิดมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับมีอะไรคลาดเคลื่อนผมจะแจ้งให้ทราบทางเพจนะครับ แต่ที่แน่ๆเราจะมาเจอกันในวัน หลังสงกรานต์นะครับสัปดาห์ที่3นะครับหลังสงกรานต์นะครับเราจะมาเจอกันนะครับเอาละวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามครับ